วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการพยากรณ์นะคะ การพยากรณ์การผลิตนะคะ ใช้สมมุติฐานอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ช่วยในการวางแผนการผลิตได้ดี ช่วยลดต้นทุนของสินค้าคงคลัง และประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านต่างๆ ความหมายของการพยากรณ์นะคะ การพยากรณ์คือการคาดการณ์ เป็นการคาดคะเนความต้องการสินค้าและบริการของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายในอนาคต โดยอาศัยข้อมูลในอดีตมาช่วยในการวิเคราะห์ความต้องการ การพยากรณ์นะคะ เป็นศาสตร์และศิลปะที่ใช้ในการทำนายเหตุการณ์ในอนาคต ข้อมูลหรือประสบการณ์ในอดีต เทคนิคพยากรณ์ ผลที่ได้จากการพยากรณ์นะคะ การพยากรณ์นะคะ เป็นการคาดคะเนจำนวนหรือปริมาณที่จะต้องผลิตเพื่อจะนำค่าพยากรณ์นี้ไปจัดทำแผนการผลิต ไม่มีเทคนิคการพยากรณ์วิธีใดวิธีหนึ่งที่เหมาะสมกับข้อมูลทุกชนิด ควรเลือกวิธีการพยากรณ์ให้เหมาะสมกับข้อมูลและความต้องการของค่าพยากรณ์ ประเภทของการพยากรณ์นะคะ แบ่งได้เป็นสองแบบคือแบบที่หนึ่งคือแบ่งโดยช่วงเวลาแบบที่สองก็จะแบ่งโดยข้อมูล ประเภทของการพยากรณ์แบ่งโดยช่วงเวลา ระยะสั้นไม่เกิน สาม เดือน ระยะกลางอยู่ในช่วง สาม เดือนถึง สาม ปี และระยะยาวมากกว่า สาม ปีขึ้นไป
จะมาอธิบายการพยากรณ์ การพยากรณ์แบ่งเป็นสอง การพยากรณ์เชิงคุณภาพกับการพยากรณ์เชิงปริมาณนะคะ การพยากรณ์เชิงคุณภาพจะมีใช้ความเห็นของผู้บริหาร วิธีเดลฟาย การประเมินจากฝ่ายขาย การสำรวจตลาด เชิงปริมาณจะมีอนุกรมเวลากับเชิงเหตุผลค่ะ กระบวนการพยากรณ์จะมี หก step นะคะ step แรก กำหนดใช้วัตถุประสงค์ step ที่สอง กำหนดช่วงเวลาพยากรณ์ step ที่สาม เลือกเทคนิคการพยากรณ์ step ที่สี่ เก็บข้อมูลและวิเคราะห์ผล step ที่ห้า นำไปใช้และประเมินผล step ที่หก ตรวจติดตามผลค่ะ กระบวนการพยากรณ์นะคะ หนึ่ง ระบุวัตถุประสงค์ของการพยากรณ์ สอง กำหนดช่วงเวลาที่ต้องการพยากรณ์ สาม เลือกเทคนิคการพยากรณ์ที่เหมาะสม สี่ เก็บข้อมูลที่ต้องการใช้ในการพยากรณ์และวิเคราะห์ผลค่ะ องค์ประกอบของการพยากรณ์ที่ดีนะคะ ก็คือควรมีกำหนดช่วงเวลาที่เหมาะสม ควรเลือกเทคนิคหรือวิธีการที่ให้ความเที่ยงตรงมากที่สุดค่ะ สาม ควรมีการกำหนดหน่วยที่จะทำการพยากรณ์ เช่น เชิงปริมาณเป็นหน่วยเงิน เชิงจำนวนชิ้น พื้นที่ เป็นต้นค่ะ การพยากรณ์เชิงคุณภาพนะคะ ก็จะมาจากความคิดเห็นของบุคคลต่างๆ ใช้กับกรณีที่ผู้พยากรณ์ต้องการพยากรณ์ในระยะเวลาจำกัด อาจเกิดความเอนเอียงได้ ความคิดเห็นจากผู้บริหาร การสำรวจความคิดเห็นจากลูกค้า ความคิดเห็นจากพนักงานขาย ความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ
วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการพยากรณ์เชิงคุณภาพค่ะ การพยากรณ์เชิงคุณภาพนะคะ จะมี หนึ่ง ความคิดเห็นจากผู้บริหารค่ะ สอง นะคะ ความคิดเห็นจากพนักงานขาย สาม การสำรวจลูกค้า สี่ การสำรวจผู้เชี่ยวชาญค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ การพยากรณ์เชิงคุณภาพนะคะ มีวิธีเดลฟายค่ะ เป็นการระดมความคิดจากผู้บริหารหรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ โดยให้แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ เป็นผังกำหนดสิ่งที่ต้องการพยากรณ์ค่ะ แล้วก็ถัดไปนะคะ เป็นกำหนดกลุ่มบุคคลที่ต้องการใช้พยากรณ์ แล้วก็แจกแบบสอบถามนะคะ ให้แต่ละคนระบุตัวเลขนะคะ พยากรณ์ แล้วก็มาคำนวณค่าสถิติค่ะ แล้วก็เป็นการแจกแบบสอบถามรอบที่สองนะคะ พร้อมค่าทางสถิติที่ได้ค่ะ แล้วก็คำนวณค่าสถิติไปนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบค่าสถิติครั้งที่หนึ่งและสองค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นการใช้ค่าพยากรณ์ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ การพยากรณ์เชิงปริมาณนะคะ จะเป็นการอาศัยข้อมูลหรือตัวเลขในอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ เพื่อใช้ในการสร้างตัวแบบนะคะ แบ่งได้เป็นสองกลุ่มนะคะ คือตัวแบบอนุกรมเวลา และตัวแบบเหตุผลหรือแบบความสัมพันธ์ค่ะ สไลด์ถัดไปเป็นแบบอนุกรมเวลานะคะ เป็นผังจะมีวิธีค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะคะ วิธี exponential วิธีแบบตรงตัว วิธีคาดคะเนแนวโน้มค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบความสัมพันธ์นะคะ แบบความสัมพันธ์นะคะ จะมีเป็นวิธีตัวแบบนะคะถดถอยเชิงเส้นอย่างง่าย วิธีวิเคราะห์เศรษฐมิติ แล้วก็วิธีวิเคราะห์ด้วยแบบจำลองนะคะ แล้วก็จะมีเทคนิคการพยากรณ์นะคะ เป็นพยากรณ์เชิงคุณภาพค่ะ จะมีระดมความคิดนะคะของผู้บริหาร แล้วก็การวิจัยตลาด รวบรวมข้อมูล แล้วก็วิธีเดลฟายนะคะ สไลด์ถัดมานะคะ จะเป็นแบบจำลองกรมอนุกรมเวลาค่ะ แบบจำลองอนุกรมเวลานะคะ จะมีวิธีนะคะ เป็นวิธี naive วิธีค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ วิธี exponential วิธีแนวโน้มการฉายนะคะ สไลด์ถัดไปนะคะ เป็นองค์ประกอบนะคะของข้อมูลอนุกรมเวลาค่ะ จะมีแนวโน้มฤดูกาลวัฏจักรความไม่แน่นอนนะคะ แนวโน้มนะคะจะเป็นข้อมูลระยะยาวค่ะ ที่มีการเคลื่อนไหวขึ้นลงตลอดเวลา ฤดูกาลเป็นข้อมูลระยะสั้นค่ะ วัฏจักรนะคะ เป็นข้อมูลระยะปานกลาง มีข้อมูลเปลี่ยนแปลงในเวลาหลาย ๆ ปีต่อครั้งค่ะ แล้วก็ความไม่แน่นอนนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอนและไม่มีรูปแบบค่ะ สไลด์ต่อมานะคะจะเป็นกราฟนะคะ กราฟแนวโน้มและฤดูกาลของปริมาณความต้องการค่ะ
หัวข้อต่อไปจะเป็นตัวแบบอนุกรมเวลานะครับ ใช้ข้อมูลที่รวบรวมมาจากอดีตในคาบเวลาต่างๆนะครับ ตามลำดับเวลา การพยากรณ์มีผลมาจากองค์ประกอบย่อย สี่ชนิด ดังนี้นะครับ ได้แก่ หนึ่ง แนวโน้มนะครับ การเปลี่ยนแปลงขึ้นหรือลงในระยะยาวนะครับ สอง ฤดูกาล การเปลี่ยนแปลงในระยะสั้นที่มีผลจากปัจจัยต่างๆนะครับ มีรูปแบบเดิมในทุกๆปี สาม วัฏจักรนะครับ การเปลี่ยนแปลงขึ้นหรือลงที่มีรูปแบบเหมือนเดิมในช่วงเวลามากกว่า หนึ่ง ปีนะครับ และ สี่ เหตุเหนือความคาดหมายนะครับ การเปลี่ยนแปลงขึ้นลงในระยะสั้นๆอย่างไม่แน่นอนนะครับผม ต่อไปจะเป็นกราฟของค่าพยากรณ์ที่มีผลมาจากองค์ประกอบย่อยนะครับ ดังภาพต่อไปนี้เลยนะครับ หนึ่ง แบบแนวโน้มนะครับ สอง แบบฤดูกาล และ สาม แบบวัฏจักร และ สี่ แบบเหตุเหนือความคาดหมายนะครับ ต่อไปจะเป็นการเลือกวิธีการหรือเทคนิคในการพยากรณ์นะครับ หนึ่ง ช่วงเวลาที่จะพยากรณ์นะครับ สอง ข้อมูลที่สามารถหาได้ สาม งบประมาณสำหรับการพยากรณ์นะครับ และ สี่ บุคบุคลากรที่มีอยู่นะครับ ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์วิธีค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับ จากสมมติฐานที่ว่าค่าของข้อมูลอยู่ในระดับที่สม่ำเสมอตลอดเวลานะครับ ค่าพยากรณ์ในช่วงเวลาที่ต้องการเท่ากับค่าเฉลี่ยของค่าจริงในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ตามจำนวนระยะเวลาที่ต้องการหา โดยค่าเฉลี่ยหาได้จากผลรวมของค่าจริงหารด้วยจำนวนของข้อมูลครับ
จะมาพูดสไลด์ต่อจากเพื่อนนะคะ ความคลาดเคลื่อนของค่าพยากรณ์ ความแตกต่างระหว่างค่าที่เกิดขึ้นจริงกับค่าที่ได้จากการพยากรณ์นะคะ มีผลต่อการเลือกเทคนิคที่จะใช้สำหรับการพยากรณ์ หนึ่ง ค่ากลางของความคลาดเคลื่อนสมบูรณ์ ค่าความคลาดเคลื่อนจากการพยากรณ์นะคะ เลือกวิธีที่ให้ค่าพยากรณ์ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด ค่าเฉลี่ยความคลาดเคลื่อนสมบูรณ์ ค่า เอ็ม เอ ดี เท่ากับค่าเฉลี่ยของค่าความคลาดเคลื่อนเฉพาะค่าตัวเลข โดยไม่สนใจเครื่องหมายนะคะ โดยค่าเฉลี่ยหาได้จากการผลรวมของค่าจริง ลบค่าพยากรณ์ในช่วงเวลานั้นๆ ความคลาดเคลื่อนของพยากรณ์แบบที่สองนะคะ คือค่ากลางของความคลาดเคลื่อนกำลังสอง ใช้การยกกำลังสองมาลดผลจากการบวกลบนะคะ สาม ค่ากลางของเปอร์เซ็นต์ ค่าความคลาดเคลื่อนสมบูรณ์ แนวทางในการเลือกเทคนิคสำหรับการพยากรณ์นะคะ จะมีค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบธรรมดา แบบถ่วงน้ำหนัก แล้วก็ Single Exponential ค่ะ แล้วก็จะมีการวิเคราะห์การถดถอยเชิงเส้น อนุกรมเวลา การวิเคราะห์การถดถอยเชิงเส้นนะคะ เหตุและผล การพยากรณ์แบบความสัมพันธ์ของข้อมูลนะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลที่เป็นเหตุเป็นผลกัน มาพยากรณ์ค่าที่ต้องการในอนาคตนะคะ พยากรณ์แบบความสัมพันธ์ของข้อมูล วิธีตัวแบบการถดถอยเชิงเส้นอย่างง่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ